ใครมีปัญหานี้บ้างคะ ผมหลุดผมร่วง ผมไม่ดกดำไม่เงางาม ลองสูตรนี้ค่ะ จะช่วยให้ผมหลุดผมร่วงเนี่ยหายเป็นปลิดทิ้งเลย และผมของเราจะมีสุขภาพที่ดี ผมดกดำเงางาม ค่ะ อย่างที่เห็นเลยนั่นก็คือน้ำซาวข้าว แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ น้ำซาวข้าวตัวนี้เพื่อนๆสามารถใช้ได้ทั้งน้ำซาวข้าวเหนียวแล้วก็น้ำซาวข้าวเจ้านะคะ สูตรนี้เป็นสูตรของคนสมัยโบราณที่ใช้ต่อๆบอกต่อกันมาเลยนะ ถัดไปค่ะจะเป็นลูกมะกรูดนะคะ ในส่วนผสมปริมาณเนี่ยแค่เลไม่ได้มีให้แบบเป๊ะๆเนาะ เพื่อนๆก็ลองกะปริมาณเอามากน้อยตามวัตถุดิบที่เรามีได้เลยค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะใส่น้ำซาวข้าวที่เราเตรียมมาเนี่ยลงไปในหม้อเพื่อที่จะทำการต้มได้เลย น้ำซาวข้าวตัวนี้เป็นน้ำซาวข้าวเจ้านะคะแค่เลหุงข้าวแล้วไม่ได้ทิ้งน้ำซาวข้าวเนาะ จากนั้นค่ะเดี๋ยวเราก็จะหั่นผิวมะกรูดนะคะ ลงไปในน้ำซาวข้าวได้เลย ยังไม่ต้องเปิดไฟนะคะ ทำการเปิดไฟต้มให้เดือดได้เลยค่ะ การต้มเนี่ยเราก็ใช้ระยะเวลาไม่นานนะคะ หลังจากน้ำเดือดผิวมะกรูดเริ่มเปลี่ยนสี ก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 นาทีค่ะ นี่ค่ะหลังจากผิวมะกรูดเปลี่ยนสีแล้วให้เพื่อนๆทำการปิดไฟและพักไว้ให้เย็นสนิทได้เลยนะคะ เมื่อเย็นแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็จะเก็บใส่ขวดในส่วนของวิธีการใช้นะคะ ใช้ได้ทุกวันนะ หลังจากที่เราสระผมแล้วนะคะ เราก็ใช้น้ำซาวข้าวตัวนี้หมักต่อ 5 นาทีและล้างน้ำทำความสะอาด หมักแทนครีมนวดได้เลยนะคะทำแบบนี้บ่อยๆนะคะ รับรองผมของท่านจะดกดำเงางาม และช่วยลดอาการผมขาดหลุดร่วงได้ดีเลยค่ะ